สวัสดีครับ ผมอาจารย์เหลียงนะครับ ในตอนนี้นะฮะเราจะมาแนะนำ ตัวโปรแกรมที่เป็นเว็บไซต์ Control Panel ตัวหนึ่ง ที่ทำงานอยู่บน Linux Server นะ นะครับ การติดตั้งก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก่อนอื่นไปเราไปดูกันก่อนดีว่ามันทำงานอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้มันชื่อว่า aapanel นะครับ ซึ่งสามารถที่จะรองรับเป็น multi website ได้นะครับ ก็คือสามารถใส่หลาย ๆ เว็บไซต์เข้าไปในตัวมันได้ แล้วตัวมันเองเนี่ยก็สามารถที่จะติดตั้งปลั๊กอิน ซึ่งมีทั้ง WordPress นะครับ ทั้ง Mail Server ทั้ง เอฟ ที พี Server แล้วก็ Database ด้วย นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกตั้งหลายอย่างนะครับ ทีนี้เราไปดูกันเนาะว่ามันทำอะไรได้บ้าง นะครับ อันนี้เป็นหน้า demo นะครับที่เราสามารถที่จะเข้าไปดูได้ นะครับ ว่ามันทำงานในส่วนไหนได้บ้างเนี่ยเห็นไหมฮะ ก็จะมีเว็บไซต์ที่สามารถติดตั้งได้หลาย ๆ เว็บไซต์เลยนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ตัวเดียวนะนะครับ แล้วก็อาจจะมีในส่วนของตัว ที่เราใช้ WordPress นะครับ มี เอฟ ที พี Server ให้สำหรับในการที่เราจะอัปโหลดโปรแกรม ตัวหน้าเว็บขึ้นไป มี Database นะครับ มี Docker แล้วก็มีตัว Server Monitor ให้เรา ด้วยว่ามีข้อมูลยังไงบ้างนะครับ ในแต่ละช่วงเวลา นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการติดตั้งพื้นฐานกัน นะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ยเราก็มาดูเซิร์ฟเวอร์ของเราก่อน เซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยจะที่เราใช้นะ จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ Ubuntu นะครับเวอร์ชัน ยี่สิบสี่จุดศูนย์สี่จุดสาม เนาะ นะครับ แล้วก็ เรา จะทำการติดตั้งนะครับ ผ่านหน้าคอนโซลแบบนี้ หน้าคอนโซลแบบนี้ นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ย ผมจะ ปิดหน้าต่างนี้ไปแล้วก็ผมจะ Connect โดยการใช้ PuTTY นะครับ เป็น remote terminal ตัวหนึ่งที่เราจะรีโมทเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ของเรา เซิร์ฟเวอร์ของผมเนี่ยเป็น local server นะครับ เพราะฉะนั้นมันทำงานอยู่บน เครื่องคอมพิวเตอร์ของผมเองเป็นเลข ไอ พี ที่เป็น private ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด open เนาะ เราจะทำการ connect เข้าไป เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าอุปกรณ์เป็นยังไงก่อน network อ่า ถูกนี่ อ่าล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็ใส่ชื่อที่ใช้ในการล็อกอินเข้าไป password นะครับ นะครับ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวผมปรับ ตัว terminal นิดหนึ่งให้มัน มีตัวใหญ่ๆ โอเค นะ ส่วนตัวเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น วี เอ็ม เราจะเอาไปเก็บไว้ก่อนนะครับ <coughs> อ่ะไปดูวิธีการติดตั้งนะครับ วิธีการติดตั้งให้ไปกดตรง install for free ตรงนี้นะครับ มันจะมีสคริปต์ที่ใช้ในการติดตั้งนะครับ จากตัวอย่างนี้เขาก็ใช้ Ubuntu เหมือนกันเนาะนะครับ แล้วก็จะ copy ตัวสคริปต์ที่ใช้ในการติดตั้งตรงนี้ทั้งหมดไปนะครับโดยการกด copy free ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปเปิดใน PuTTY ของเรานะครับ ก่อนอื่นเนี่ย PuTTY จะต้องเข้าไปในส่วนของ user ที่เป็น root ก่อนนะครับนะเสร็จแล้วผมก็จะเอาสคริปต์เมื่อกี้นะครับ เอามาวางแล้วก็ enter เพื่อทำการติดตั้งนะครับอ่าบอกต้องการติดตั้งไหมก็ตอบว่าไปเลยนะครับ จะเก็บอยู่ในตัว www directory นะครับ ก็ตัว y ขั้นตอนตรงนี้ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ <coughs> เมื่อติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการคัดลอกข้อมูลตรงนี้เอาไว้นะครับ เพราะเราจำเป็นต้องใช้นะครับ Copy ไว้เลยนะครับ Copy แล้วเอาไปใส่ไว้ใน Notepad กันก็ได้นะครับอ่าโอเค อันนี้เป็นของเก่าโอเคนะครับโอเคนะอ่ะทีนี้เวลาที่เราจะเข้าไปในตัว aapanel เนี่ยนะครับ ให้เราใช้วิธีการแบบนี้นะ เดี๋ยวขอลบอันนี้ก่อน คือการติดตั้งเนี่ย การติดตั้งเนี่ย มันก็แทบจะสมบูรณ์ไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วเหลือเฉพาะการ config ค่านะ เราจะเข้าไปในเว็บไซต์นี้นะครับ เว็บไซต์นี้นะครับ นี่นะฮะ ทั้งหมายเลข ไอ พี ทั้งพอร์ต แล้วก็ตัว path ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็ไปให้หมด แล้วก็เอาไปเปิดไปไปเปิดในเว็บนะครับนี่เสร็จแล้วตรงนี้มันก็จะเป็นเอ่อ เอช ที ที พี เอส เนาะ แต่ว่าบังเอิญเรารันอยู่ใน local นะครับ เราก็ต้องมากดตัวนี้ ใส่ user account เข้าไปนะครับ ซึ่ง user account เนี่ยก็คืออันที่เรา copy ไว้เมื่อกี้ แล้วก็ password นะครับ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนที่หลังได้นะนะครับอ่ะ install successful แล้วนะครับ กด finish นะครับอ่าเดี๋ยวก่อนนะฮะเมื่อกด finish ไปแล้วเนี่ย จะมีหน้า thank you เนาะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ ให้กลับไปที่หน้าหลักของมันนะครับ ปิดหน้านี้ไป นี่มันจะให้เลือก สอง แบบนะครับ แบบที่ หนึ่ง ก็คือจะเป็นการติดตั้งแบบ multi web server นะครับ ตัวนี้จะต้องใช้ตัว ดี เอ็น เอส คือต้องต้องไปแก้ไข ดี เอ็น เอส ด้วยนะครับ ว่าคือเราปกติก็คือเวลาที่เราเข้าไปในเว็บเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ย เราอาจจะใช้เลข ไอ พี ก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ชื่อโดเมนก็ได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราเลือกที่จะทำเป็น Multi Web Server เนี่ย เราจะต้องใช้ชื่อโดเมนอย่างเดียวนะครับ มันจะผ่านตัว Nginx ผ่านตัว Stack ต่างๆ ที่ใช้ในการจัดการเรื่องเว็บไซต์ทั้งหมดนะครับ โอเคนะ ทีนี้เราไปดูกันนะครับว่าเราทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวนะ เสร็จแล้วตรงนี้เราจะเลือกอันนี้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราอยากจะ connect ผ่านตัวเว็บไซต์ โดยใช้ ไอ พี ด้วยอาจจะใช้ตัวนี้อย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่ต้องลองดูก่อน อันนี้ไม่เคยลองใช้เหมือนกันนะครับ แต่เราจะลองใช้เป็น Multi Web Server ตัวนี้นะครับ กด one click นะครับ อันนี้ในกรณีที่เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นซิงเกิลนะ อันนี้คือที่มีหลาย ๆ เว็บนะนะครับ อยู่ใน host ตัวเดียวนะครับ กด one click นะครับ ขั้นตอนตรงเนี้ยนานนานเลยนะครับ เป็น สิบ นาทีเลย สิบ หรือถึง ยี่สิบ นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปตรงเนี้ยก็ตัดไปแค่นี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาต่อกันให้อีกทีหนึ่งนะครับโอเคนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็มาปิดเนาะ ตรงนี้จะล็อกอินเข้าไปก็ได้นะครับ ก็คือรองรับการทำงานของตัวตัว ไอ Account ของ Google ด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยอ่ะทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะสร้างเว็บไซต์นะครับของเราเนี่ย เราต้องไปจัดการที่โดเมนก่อนนะครับ ก็ไปตรงนี้สร้างเว็บไซต์ตรงนี้ครับ แล้วก็เราก็จะทำการเพิ่มไซต์เข้าไป อย่างนี้ กด add site นะครับ มาไซต์ตรงโดเมนตรงนี้เราก็จะพิมพ์โดเมนเข้าไปอ๋อขอตั้งเป็นอันนี้นะครับ it server นะ local นะครับ ตั้งชื่อเป็นชื่อนี้นะครับ แล้วก็ เอฟ ที พี server เนี่ย เดี๋ยวผม create ไปด้วยนะครับ password มันโชว์ตรงนี้เนาะ แล้วก็ database เนี่ย เราจะใช้กับตัวเว็บไซต์นี้ด้วยนะครับ มันก็จะ generate ตรงนี้มาให้ โอเค แล้วมันก็จะ create ตัวไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล พื้นฐานขึ้นมาให้ด้วยนะครับ เป็นหน้า home page ของเว็บไซต์เรา เสร็จแล้วนะ โอเคนะครับ กด confirm ครับอ่ะ ตรงนี้เราต้อง copy ไว้นะ copy ไว้นะครับ copy ไว้ ใช้ในกรณีที่เราต้องการที่จะล็อกอินเข้าไปใน database ล็อกอินเข้าไปใน เอฟ ที พี server นะครับ เมื่อกี้ที่เราจดไว้ใน Notepad แล้วก็มาเซฟไว้ด้วยกันเนาะ เซฟเลยนะครับโอเค อ่ะ ทีนี้มาดูต่อ ทีนี้วิธีการที่เราจะเข้าใช้ตัวเว็บไซต์ของเราเนี่ยนะครับ ดูว่าใช้ยังไงเนาะ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็พิมพ์ตัวชื่อของตัวโดเมนของเราเมื่อกี้นะครับ ที่เราสร้างไว้ เมื่อกี้ที่เรากำหนดไว้เนี่ย โดเมนของเราเนี่ยจะชื่อว่า it server dot local นะครับ เราก็จะพิมพ์ตรงนี้เป็น it server dot local นะครับ โดยปกติเนี่ยการเข้าเว็บไซต์เนี่ยเราใช้เลข ไอ พี นะครับ แต่เวลาที่เป็น multi website เนี่ยเราต้องใช้ชื่อโดเมนไอ้ชื่อโดเมนเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปแก้หรือว่าไปกำหนดโดเมนแบบแบบส่วนตัวของเราอะนะครับ ให้เข้าไปที่ ไดรฟ์ C ครับ ไดรฟ์ C เอ่อ โฟลเดอร์ชื่อว่า Windows นะครับ แล้วก็ไป System สามสิบสอง แล้วก็ driver นะครับ แล้วก็ไป etc ตรงนี้นะครับ มันจะมีไฟล์ที่ชื่อว่า host อยู่นะ host นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็บอกว่าไป edit เราจะเข้าไป edit เนาะ เนี่ย ตรงนี้เราต้องเพิ่มเข้าไปนะครับ ทีนี้ว่าเครื่องของเซิร์ฟเวอร์ของผมเนี่ยเป็น ไอ พี เบอร์ หนึ่งเก้าสองหกแปด หนึ่ง เอ่อ จุดหนึ่งแปดจุดหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ ผมก็จะเอามา map กับตัว ไอ ที server นะครับของเราเมื่อกี้เนาะอ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ เมื่อกี้ ไอ ที server น่าจะเป็น ไอ ที ชื่อว่า ไอ ที server มั้งนะครับผมก็จะแก้นะ ไอ ที server local แล้วก็สั่งเซฟนะ เซฟนะครับ สั่งเซฟนะครับเอาสั่งเซฟเสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปดู เปิดหน้าเว็บ พิมพ์ว่า it server local นี่นี่มันจะขึ้นหน้าเว็บนี้ออกมาเห็นไหมครับ หน้าเว็บเนี้ยเป็นหน้าที่ตัว aapanel เป็นคนสร้างให้นะครับ ซึ่งเราสามารถ เอฟ ที พี เข้าไปดูได้นะครับ จากรหัส เอฟ ที พี เมื่อกี้ใช่ไหมฮะ คือตรงนี้เนาะ เราก็เปิดโปรแกรม อย่างผมใช้โปรแกรม FileZilla เนี่ย ผมก็จะเอาตัว เอฟ ที พี Server เนี่ยที่เป็น user เนี่ย copy มาใส่ ตรง username แล้วก็ password ก็เอามาใส่นะครับ แล้ว host ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งแปด อันนี้อันนี้แล้วแต่เราตั้งไว้เนาะ เมื่อกี้ก็คือเป็น หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ กด Quick Connect นะครับเนาะเนี่ยแค่นี้เราก็เข้าได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยก็เข้ามาได้แล้ว ไอ้ตัว เอฟ ที พี ไอ้ตัว โค้ด เอช ที เอ็ม แอล เมื่อกี้ที่เราเจอก็คือไฟล์นี้นะครับ ไฟล์นี้เนาะ แล้วก็อัปโหลด index ของเราเข้าไปนะครับ แล้วก็จัดการเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ยังไงเพิ่มเติมก็ลองทดลองใช้ดูตัว aapanel นะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะมาสอนทีละขั้นตอนว่าทำยังไงบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ มาพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ